สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Smart Lab Platform Tutorial นะคะ ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเข้าใช้งานระบบนะคะ ในขั้นตอนเริ่มแรกนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ยู อาร์ แอล smart lab safety dot n r c t dot go dot th นะคะ จากนั้นนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยแม่ข่ายที่มี ยู อาร์ แอล ของ Smart Lab เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็สามารถคลิกที่โลโก้มหาวิทยาลัยของท่านได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าสู่ระบบ Smart Lab Platform โดยการ slash แล้วก็ตามด้วยตัวย่อของมหาวิทยาลัยท่านได้เลยนะคะ เป็น CMU เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะพาเข้ามาสู่หน้า Smart Lab Platform ของมหาวิทยาลัยของท่านนะคะ จากนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกนะคะ ก็ไปที่ปุ่มสีขาวนี้นะคะ แล้วกดสมัครสมาชิก จากนั้นนะคะ ระบบก็จะพาเข้าสู่การลงทะเบียนผู้ใช้งาน Smart Lab นะคะ ก็ในส่วนของบัญชีผู้ใช้งานนะคะ ก็ให้ท่านกำหนดได้เลยนะคะ โดยกำหนดเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็สามารถตั้งได้เลยนะคะ แล้วก็ในตัวของรหัสผ่านนะคะ ก็เป็นรหัสผ่านภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ตัวพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรตามนี้ได้เลยนะคะ ก็ให้ท่านระบุขึ้นมาเลย จากนั้นนะคะก็ให้ท่านมากรอกข้อมูลทั่วไปนะคะ ในส่วนของคำนำหน้าชื่อนะคะ แล้วก็ตำแหน่งทางวิชาการนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการนะคะ หรือท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังไม่มีตำแหน่งนำหน้านะคะ ก็สามารถขีดแดชได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ท่านระบุชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ระบุอีเมลนะคะ ในส่วนของตัวอีเมลนะคะ อีเมลที่ท่านระบุมานี้นะคะ ระบบก็จะทำการส่งอีเมลให้ท่านนะคะ กรณีที่ว่าท่านลืมรหัสผ่าน หรือว่าท่านทำการสมัครสมาชิกสำเร็จสำเร็จ ในกรณีที่ว่าท่านลืมรหัสผ่านนะคะ หรือว่าท่านสมัครสมาชิกสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะส่งไปยังอีเมลที่ท่านระบุนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ลำดับถัดมานะคะ ก็ทำการคลิกเลือกสิทธิ์ผู้ใช้งานนะคะ ก็ให้ท่านนะคะ คลิกเลือกสิทธิ์ผู้ใช้งานตามที่ท่านได้รับมอบหมายหน้าที่เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการคลิกเลือกคณะแล้วก็ส่วนงานแล้วก็เป็นภาควิชานะคะ ในบางมหาวิทยาลัยแอดมินของท่านก็ได้ทำการระบุข้อมูลในส่วนของคณะแล้วก็ส่วนงานภาควิชาไว้ให้แล้วนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ท่านไม่เจอคณะภาควิชาหรือว่าห้องปฏิบัติการของท่านนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินของท่านนะคะ เพื่อทำการเพิ่มฐานข้อมูลเพื่อที่ว่าท่านจะได้มาสมัครแล้วก็เลือกใช้งานได้นะคะ จากนั้นนะคะพอเราเลือกคณะเลือกภาควิชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการเลือกห้องปฏิบัติการที่รับผิดชอบค่ะ ในส่วนของห้องปฏิบัติการที่เรารับผิดชอบนะคะ สามารถเลือกได้มากกว่า หนึ่ง ห้องนะคะ ในกรณีที่ท่านมีมีหน้าที่รับผิดชอบมากกว่า หนึ่ง ห้องนะคะ แล้วก็ทำการเลือกไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเข้ามาสู่ส่วนท้ายนะคะ ก็ทำการกดลงทะเบียนบัญชีผู้ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ นี่ค่ะ ระบบก็จะทำการสมัครสมาชิกลงทะเบียนให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของการเข้าสู่ระบบนะคะ ก็ให้ท่านคลิกที่เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ระบุ username ที่ท่านได้ระบุไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ password นะคะที่ท่านได้กำหนดไว้นะคะ หากว่าท่านใดนะคะที่ลืม password นะคะ ก็สามารถคลิกที่ด้านล่างขวานี้ได้เลยนะคะ ก็กดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ระบุอีเมลที่ท่านได้สมัครไว้เมื่อสักครู่อะค่ะ ก็ระบุอีเมลนะคะ แล้วก็กดส่งอีเมลเลยนะคะ ระบบก็จะทำการส่งรหัสผ่านใหม่ให้ท่านนะคะ แล้วก็ให้ท่านไปตั้งรหัสผ่านใหม่เองนะคะ ทีนี้นะคะ วิธีการเข้าสู่ระบบก็ระบุได้เลยนะคะว่าท่านตั้ง username ว่าอะไรนะคะ แล้วก็ password ที่ท่านตั้งไว้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็ทำการกดคำว่า login ค่ะ แล้วก็คลิกได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ระบบก็จะทำการพาท่านนะคะเข้าสู่ระบบ Smart Lab Platform นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำกิจกรรมอื่นๆเกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆได้นะคะ ในส่วนของการเข้าใช้งานระบบก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ